กันสาดยื่น 3 เมตร ทำได้หรือเปล่าทำอย่างไรต้องมีเสารับไหม มาดูกันนะครับผมหลังนี้เป็นกันสาดยื่น 3 เมตรออกแบบพิเศษนะครับตรงที่ว่าเพิ่มเติมเรื่องของขนาดขึ้นมาปกติเรา 3 เมตรเนี่ยเราใช้เป็นแค่ wide flange ตัวเล็กก็ได้แล้วนะครับ150ก็ได้แล้วแต่หลังเนี้ยพอดีคุยกับลูกค้าแล้วก็ เพื่อให้มันเหมือนกับตัวเสาด้านหน้าให้มันสวยงามเหมือนกันตรงกันนะครับเราเลยใช้เป็นเสา250เหมือนกันนะครับเป็นเสา wide flange 250 x 125 ยื่นออกมา3เมตรนะครับมีตัวดึงรั้งด้านบนตรงนี้ถ้าเป็นโครงทัดบางท่านที่เคยเห็นเนี่ยเราไม่ต้องดึงรั้งก็ได้นะครับ3เมตรวิศวกรสามารถออกแบบได้เลยนะแต่ตัวนี้พอมันเป็นเหล็กค่อนข้างที่จะ หนักนะครับ250 x 125เนี่ยเป็นเสาที่หนักเลยนั้นเรากังวลเรื่องการตกของตัว ชุดนี้ครับก็เลยออกแบบ เชื่อมเข้ากับตัว โครงเสาหลักเอาไว้ด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยแล้วก็จะมุงด้วย แปหลังคาหนา 1.9 มิลทุกๆระยะแอด1เมตรนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมุงหลังคาแบบนี้ นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับตัวกันสาดยื่น3เมตรโดยที่ไม่ต้องมีเสารับ นะครับทำได้แบบสบายๆนะเพราะอันนี้6เมตรยังไม่มีเสารับเลยอันนี้3เมตรเหลือเฟือครับผมโอเคใครสนใจสร้างโกดังโรงงานครับทักมาได้ที่ผมนะส่วนใครมีข้อแนะนำติชมอะไรอยากจะแนะนำอะไรก็ทักมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม อย่าด่ากันอย่างเดียวนะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมด่ามาด่ากลับเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบเลยนะครับว่า บางคนเนี่ย คือเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับเราคือมึงมา ขึ้นมึงขึ้นกูกับผม อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเพื่ออะไรนะครับก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลครับอันไหนไม่ดีอันไหนมองว่ากังวลก็ลองทักมาได้นะครับไม่ใช่มาด่าว่าเฮ้ยมึงทำอะไรวะแม่งพังแน่นอนแม่งอะไรแน่นอนเนี่ยคือไอ้อย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่ามันพูดกันแบบมั่วๆครับผมเราทุกอย่างเราใช้วิศวกรออกแบบผ่านการรายการคำนวณผ่านประสบการณ์ที่ทำมามากกว่าหัวโกดังนี่ผมว่าน่าจะเกือบ500หลังบวกแล้วอะนะเรามีประสบการณ์ทุกอย่างพร้อมกับทำการคำนวณเนี่ยสำคัญมากดังนั้น มีอะไรทักมาได้แต่ไม่ใช่มาบอกว่าพังแน่นอนมึงมั่วมึงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไม่เอานะครับผม บ่นกันแค่นี้แล้วกันนะครับผมยังไงใครมีอะไรก็ทักมาใต้คลิปได้เลย ผม จริงๆแล้วถ้าคุยกันดีๆผมคุยดีนะผมไม่เคยด่าใครนะไม่เคยเป็นเม้นอะไรด่าใครด้วยนะครับก็แล้วแต่กันนะครับแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่วิชาชีพของกันและกันโอเคครับสวัสดีครับ